ปลาไหลที่อยู่ในหลุมฝังศพก็ทยอยเคลื่อนตัวออกมาจากหลุมฝังศพ มีแต่ปลาไหลตัวอ้วนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารัก วันนี้แอดนกหนอนจะมาเล่าเรื่องผีๆ ให้ทุกๆ ท่านได้ติดตามกันนะคะ สามหนุ่มพอเดินเข้าป่าช้าแค่นั้นแหละ ฝนก็ตกในทันทีเลย สามหนุ่มเดินตากฝนเปียกปอนไปหมด ยามค่ำคืน คืนนี้ทั้งลมทั้งฝนตกกระโชกแรงผิดปกติ ทั้งๆ ที่ไม่ใช่หน้าฝน แถมมันเป็นฤดูหนาว แต่ทำไมฝนตก เกิดอะไรขึ้น ไอ้แดงพูดว่า มึงหาหลุมฝังศพอีคำแก้วเร็วๆ หน่อยได้ไหมวะ เดี๋ยวมีคนมาเจอ ไอ้พลพูดว่า มึงก็พูดไปเล่นไป ใครจะมาเจอวะ ฉันละงงกับมึงจริงๆ เลย นี่ มึงโง่หรือว่ามึงแกล้งโง่วะ นี่มันป่าช้านะ ไม่ใช่สวนสาธารณะที่ใครๆ จะมาเห็นได้ง่ายๆ นะ ส่วนไอ้อึ่งอ่างพูดว่า มึงสองคนอย่าเล่นกูสิวะ ไอ้แดง มึงมาหาเองไหมล่ะ แหม มีแต่สั่ง แต่สั่ง แต่สั่ง ไอ้แดงพูดว่า ไอ้อึ่งอ่าง มันเป็นหน้าที่ของมึง เพราะมึงรู้ว่าอีคำแก้วน่ะมันฝังอยู่บริเวณไหนของป่าช้า ส่วนรอบๆ หลุมฝังศพ เมื่อมีฝนตก น้ำฝนก็ขังอยู่ ปลาไหลที่อยู่ในหลุมฝังศพก็ทยอยเคลื่อนตัวออกมาจากหลุมฝังศพ มีแต่ปลาไหลตัวอ้วนๆ ไอ้พลเห็นปลาไหลยั้วเยี้ยดังคลุกคลิกคลุกคลิกไปหมดในโคลนตม จึงพูดขึ้นว่า ต่อไปนี้นะ ฉันสาบานว่าฉันจะไม่กินปลาไหล สิ่งที่ฉันชอบที่สุดเลย หรือตลอดชีวิตว่ะ ฉันเห็นแบบนี้ ฉันกินไม่ลงจริงๆ ว่ะ ไอ้แดงเลยพูดว่า มึงคิดเหมือนฉันเลยว่ะไอ้พล หวี ฉันละสยดสยองไปหมดแล้ว ไอ้อึ่งอ่างพูดว่า อย่ามัวแต่คุยเรื่องไม่เป็นเรื่องกัน ได้ไหมวะ คนยิ่งรีบๆอยู่ด้วย สักพักก็เจอหลุมฝังศพของอีคำแก้ว เพราะมีชื่อป้ายปักหน้าหลุมฝังศพว่า นางคำแก้วรักษาดีดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องนกหนอนหลอนคักด้วยนะคะ